สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเต้พัทยานะฮะวันนี้นะฮะวันนี้ได้ผมได้ได้มานั่งดู ข่าวฮะไม่ว่าจะช่องไหนไม่ว่าจะ YouTube นะฮะคือทุกคนนะฮะเวลาเขาโพสต์มานะฮะผมได้เจอเจอคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกแบบเศร้ามากรู้สึกสงสารนะฮะรู้สึกว่า อยากให้ทุกคนมีกำลังใจนะอยากให้ทุกคนแบบมีแรงนะครับอยากให้ทุกคนมีกำลังเพื่อที่จะต่อสู้นะฮะผมเข้าใจนะว่าทุกคนตอนนี้คือลำบากมากนะครับลำบากจริงๆทุกคนนะคือมีภาวะก็คือแบบตกงานครับ แล้วก็ อย่างผู้ประกอบการก็คือลงทุนแล้วก็ไม่มีลูกค้านะครับก็มีการปิดร้านนะครับ ปิดร้านไปเยอะครับปิดร้านแล้วก็บางบางที่ก็เซ้งไปนะครับปิดร้านให้เช่าบ้างอะไรบ้างครับถือว่าพัทยาถือว่าเงียบมากนะครับ วันนี้นะผมได้เจอคลิปคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันไหม ไปดูพร้อมๆกันนะฮะ คลิปนี้เลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบเศร้ามากๆนะครับ
พัทยาเมืองที่ไม่เคยหลับไหลตอนนี้คือเมืองที่หลับไม่ตื่นแล้ว บอกเลยว่าอยู่ไม่ได้ แต่เราฝืนอยู่เผื่อรอสักวันมันจะดีขึ้น
ทำใจไว้รอเลย ถ้าเกิดว่ามันสุดๆหรือไม่มีทางออกทางนั้นก็คงต้อง กลับบ้านไปทำนา
เงียบมาก เงียบเงียบจนน่ากลัวเลย ลูกค้าก็ไม่มี เจ็ตสกี เรือเกาะล้านอะไรคือ เงียบหมดปิดหมด
เกิดมา ห้าสิบ ปีแล้วไม่เคยเจอนะนี่รุนแรงที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา จะไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วค่ะ ขายหมดแล้วค่ะ
เมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ณเดี๋ยวนี้ไม่มีต่างชาติเข้ามาเที่ยว ยิ่งมาเจอโควิดนี่หนักมากครับ
จะอยู่พัทยามา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้โอ้เป็นป่าช้าไปเลยเมืองร้างไปหมด เมืองที่ไม่เคยนอนหลับไม่เคยนอนเดี๋ยวนี้เงียบสองทุ่มก็ ไม่ค่อยจะมีรถผ่านละ
ถ้ามองมองนะคะเหมือนเหมือนเมืองร้างอะค่ะ หลายที่เลยที่ขนย้ายหรือว่าทุบหรือว่าอะไรก็ช่างเซ้งอะไรพวกเนี้ย แบบไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ แบบเนี้ยเหมือนเหมือนกับหลังมือฝ่ามือเลยอะค่ะ
พี่ทำอยู่นี่มาก็ สิบสาม ปีเนาะแขกต่างชาติเข้ามาไม่ว่ารัสเซียไม่ว่าญี่ปุ่นไม่ว่าเกาหลี แต่ตอนนี้ก็คือหายหมดโต๊ะร้านอาหารเรายังมีประมาณเกือบ ห้าสิบหกสิบ โต๊ะ ตอนนี้ลดเหลือก็ ยี่สิบหรือ สามสิบ โต๊ะเงี้ยวันนี้ก็ได้ลูกค้าต่างชาติคนเดียว
รายได้หลักคือนักท่องเที่ยวครับ ถ้านักท่องเที่ยวไม่เข้ามาก็รายได้ก็ไม่ค่อยมีครับ ปีสี่หนึ่งเงินบาทลอยตัวนั้นก็ยังไม่หนักเท่านี้ครับ ทีนี้หนักมากเลย ผมมาขายก๋วยเตี๋ยวเลยอยู่พัทยาตั้งแต่ปีสามหกครับตั้งแต่ถ้วยละธรรมดาสิบบาทพิเศษสิบห้าบาทจะมาเจอนี่แหละโควิดนี่แหละหนักมากครับก่อนโควิดผมขายได้วันละ สี่พัน กว่าบาทครับณเดี๋ยวนี้ สองพัน ก็ยังไม่ถึงต่อหนึ่งวัน
แต่ก่อนนะพี่ขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองพัน สามพัน เนาะแต่ทุกวันนี้นี่วันละร้อยวันละสี่สิบบาทก็มีบางวันไม่ได้เลยสักบาทก็มีถ้าเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆสู้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าเงินเก็บช่วงที่เราหามาได้เราเอาออกมาใช้จนหมดหมดแล้วไม่พอนะยังเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นมาอีก
จากเมื่อก่อนเคยได้เยอะเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหแค่ค่าห้องอะค่ะกินเหลือนิดหน่อยรายจ่ายเราเท่าเดิมไหนจะลูกไหนจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าเช่าห้องค่ากินอะไรประมาณนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะพยายามประหยัดแต่มันก็เหมือนไม่มีความหวังอะค่ะเมื่อก่อนไม่เคยเป็นหนี้แต่เดี๋ยวนี้เป็นหนี้แล้วค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปหลับไม่ตื่นเลยฮะถ้าทุกคนไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่มีระบบป้องกันที่ดีกว่านี้ทุกคนกระทบหมดแม้กระทั่ง ร้านอาหารผับบาร์แม้กระทั่งเจ้าของเตียงผ้าใบที่บนชายหาดคือเขาออกมาเผื่อว่ามันจะได้เผื่อว่านะ ทุกคนมีความหวังว่าเผื่อว่ามันจะดีขึ้นน่ะ
หวังว่าบ้านเราฉีดวัคซีนครบอะไรจะดีขึ้นบ้านเมืองก็จะดีขึ้นก็หวังอยู่ครับยังทำมาหากินอยู่พัทยาเนี่ยถึงได้น้อยเราก็ save ค่าใช้จ่ายลง save แม้กระทั่งค่าอยู่ค่ากินลง
ก็เรียกว่าเป็นความฝันก็ได้นะคะก็อยากจะให้กลับมาเหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วก็อย่างว่าล่ะค่ะมันเป็นความฝันเลื่อนลอยก็ได้แต่หวังอะค่ะอยากให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะอย่างมันจะได้เหมือนทุกคนก็จะได้อยู่ได้อะค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสงสารทุกคนจริงฮะทุกคนเอ่อ ทุกคนรอความหวังนะครับทุกคนเอ่อคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นฮะเอ่ออยากให้โรคภัยไข้เจ็บหายไปนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนที่ลำบากก็อยากจะมีหวังพัทยาตอนนี้คือว่าถือว่าเงียบจริงๆฮะก็จะดูข่าวอะไรก็มีการแบบ นอนตายกลางถนนมั่งอะไรมั่งครับนอนแบบไม่มีที่เอ่อไม่มีโรงพยาบาลนะครับ คือ เตียงเต็มบ้างอะไรบ้างผมเจอคลิปนี้นะครับผมรู้สึกว่าสลดจริงๆนะ เป็นอะไรที่แบบ เศร้านะ พูดถึงก็เศร้านะเศร้าจริงๆฮะและตอนนี้เอ่อเอ่อก็มีการล็อกดาวน์ก็มีการแบบว่าเหมือน ทุกอย่างอ่ะผู้ประกอบการหลายๆคนก็ปิดไปนะครับ แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะครับก็อยากให้ทุกคนนะฮะดูคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจครับผมอยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กด subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ